ล่าสุดตำรวจเข้าไปจับได้ค่ะหาซื้อได้ง่ายขนาดไหนขายทาง Facebook
โอ้
Facebook ขายปืน
โจ๋งครึ่มมากนะ
โอ้โหน่ากลัวมากนะคะเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่ตำรวจเนี่ยเอาจริงเอาจังนะคะทางตำรวจเขาไปทลายแหล่งผลิตปืนในกรุงเทพเมื่อวานผบชนนำแถลงข่าวเองค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะแถลงข่าวว่ามีการจับกุมนายวิทยาใจเอื้ออารีอายุสามสิบสองปีนายสุริยาโคกสมบัติอายุยี่สิบห้าปีและดูของกลางปืนที่จับมาได้นะคะสิบเอ็ดกระบอกมีปืนปากกาปืนไทยประดิษฐ์ปืนลูกซองสั้นปืนออโตเมติกขนาดจุดสองสองขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลขนาด เก้า มิลขนาด สิบเอ็ด มิลระเบิดควัน เอ็ม สิบแปด สองลูกโครงปืน เก้า ชิ้นลำกล้องปืนชนิดต่างๆขนาดต่างๆเศษชิ้นส่วนประกอบปืนลูกโม่ปืนเครื่องกระสุนห้าร้อยกว่านัดอุปกรณ์ใช้การผลิตใช้การซ่อมแซมคือเยอะอะค่ะ ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าสืบเนื่องจากเมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะรับแจ้งเบาะแสว่ามีแหล่งค้าอาวุธปืนโดยลูกค้าติดต่อซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ตรวจสอบไปดูนะปรากฏว่าเป็นการซื้อขายกันทาง Facebook มีการแลกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันนะเลยจัดมีการจัดชุดวางแผนล่อซื้อนะคะสั่งซื้อเป็นปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกปืนออโตเมติกเก้า มอมอหนึ่งกระบอกระเบิดควันสองลูกกระสุนอีกหนึ่งร้อยนัดในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนี่คือล่อซื้อนะคะแล้วก็ไปนัด นัดส่งของกันปากซอยพหลโยธินห้าสิบห้าพอบ่ายสองของวันที่ยี่สิบห้าค่ะนายวิทยาเนี่ยเขาก็เดินทางมาพบชุดล่อซื้อโดยไม่ได้เอาปืนที่สั่งซื้อมานะขอดูเงินก่อนแสนสามเอามาหรือเปล่าตำรวจเลยแสดงตัวจับกุมเพราะตำเพราะว่าตำรวจก็เล็งไว้อยู่แล้วเนี่ยนะคะแสดงตัวจับกุมพาไปค้นค่ะที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยพหลโยธินห้าสิบห้าแล้วก็ถึงได้ไปเจอของกลางที่สั่งซื้อ ตัวของนายวิทยาเองนะคะเขาให้การว่าปกติเขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแต่ว่าชอบปืนก็เลยหามาสะสม ส่วนปืนที่นำมาขายซื้อมาจากนายสุริยาโคกสมบัติอีกทอดหนึ่งก็คือซัดทอดไปเลยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เคยติดต่อซื้อปืนจากนายสุริยาผ่าน Facebook มาแล้วในราคา สองหมื่นห้าพัน นายวิทยาเขาก็เลยเออมันก็เป็นช่องทางหาเงินนะตัวเองทำงานบริษัทก็ได้เงินเดือนในระดับหนึ่งเนี่ยมันหาปืนซื้อปืนง่ายอย่างนี้หาช่องทางหาเงินดีกว่าก็เลยทำหน้าที่เป็นเอเย่นซื้อขายปืนรวมไปถึงอาวุธสงครามด้วยนะคะ ชุดจับกุมก็เลยให้นายวิทยาวางแผนต่อวางแผนให้นายวิทยาเนี่ยติดต่อล่อซื้อนัดหมายไปรับปืนที่บ้านนายสุริยาอยู่ที่ซอยสามวาสิบเจ็ดเขตคลองสามวาแล้วก็ขอหมายสารค้นบ้านหลังนี้นะคะถึงได้ไปจับกุมนายสุริยาได้ภายในบ้านก็เจอปืนขนาดต่างๆแปดกระบอกเจอชิ้นส่วนประกอบปืนเจอเครื่องกระสุนเยอะเลยนะคะเครื่องมือใช้ในการผลิตปืนเนี่ยสามสิบกว่ารายการนายสุริยาเองเขาก็รับสารภาพนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้เรื่องช่างตอนอยู่ที่อุทัยธานีเคยเป็นช่างเชื่อมมีคนรู้จักทำปืนไทยประดิษฐ์เป็นเลยลักจำมาทำบ้างประกอบกับชอบเรื่องปืนอยู่แล้วก็เลยหันมารับจ้างผลิตปืนขายเป็นอาชีพรวมถึงรับซ่อมปรับแต่งอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ทุกชนิดจำหน่ายปืนผ่านทาง Facebook เขาบอกเขาทำมาเจ็ดเดือน ส่วนราคาขายปืนก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะคะไม่ได้ตั้งราคาตายตัวคุณผู้ชมลองฟังลูกค้าของเขาเป็นใครลูกค้ามีทั้งนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นคนทำงานนักเรียนอาชีวะก็มาซื้อปืนค่ะดูสิแล้วก็ใครมาใครใครมาขอซื้อคือเขาก็ก็ขายอะค่ะเขาบอกก่อนจะตกลงซื้อเนี่ยต้องตรวจสอบประวัติผู้ซื้อจาก Facebook ก่อนแล้วก็ค่อยมาติดต่อซื้อขายกันนี่นะคะก็เลยเป็นการไป สามารถจับกลุ่มถือว่าเป็นแหล่งผลิตปืนรายหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่ตำรวจทำหน้าที่ไปจับกลุ่มมาได้ก็ป้องกันเหตุเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพวกต้นเหตุทั้งหลายของการเกิดคดีอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ